สวัสดีครับ พี่น้องที่ รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ได้นำนกนะครับเข้าบ้านอีกหนึ่งตัวนะครับซึ่ง วันนั้นไปถ่ายคลิปนะครับที่บ้าน ของคุณพ่อสายันนะครับก็เลยได้ ขอแบ่งนกนะครับท่านมาด้วยนะครับก็เลยวันนี้ก็เลยมาถ่ายนะครับให้พี่น้องดู นะครับซึ่ง ก็ขันแล้วนะครับพี่น้องครับพยายามจะถ่ายช่วงมันขันให้พี่น้องดูพอมันเห็นมันก็ ไม่ขันนะครับ นกนะ นะครับซึ่งนกตัวนี้เป็นนกหนึ่งกลุก นะครับเป็นนกหนึ่งกุก เสียงกลางนะพี่น้องนกตัวนี้สวยมาก นะครับสวยจริงๆนะครับยอมรับเลยว่านกตัวนี้สวยจนอดใจไม่ได้ครับพี่น้องครับ อ่าก็เลยขอแบ่งมานะครับ อ่าคุณพ่ออ่าสายันท่านบอกว่าท่านต่อมาได้ช่วงประมาณเดือนสิงหา นะครับก่อนวันที่สิบสองสิงหา นะครับปีหกสี่ที่ผ่านมานะครับผมตอนนี้ก็ล่วงเลยเป็นเวลา อ่าหกเดือนแล้วพี่น้องครับ อ่านกหกเดือนแกว่าคูเดียวแล้ว นะครับอ่า ผมก็ยังไม่ได้ยิน เสียงแบบ เรียกนะครับอ่า ว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าเสียงคันนี่เพราะนะครับเสียงคันโยนเพราะ นะครับนี่ นะครับคือมันมีจุดดีหลายอย่างครับนกตัวนี้ นะครับสนับปีกนี่ผ่านแล้วล่ะ นะครับแบบ หนาแบบนั่นเลยครับนกหนึ่งกุก นะครับเป็นแบบลายใหญ่นะครับนกหนึ่งกุกส่วนมากจะเป็นแบบลายใหญ่ซะส่วนใหญ่ นะครับ อ่าแล้วก็ ที่สำคัญต่อมาก็คือมีเส้นสอด้วยครับนกตัวนี้ นะครับมีเส้นสอ นะครับแล้วก็ ที่เด็ดอีกอย่างหนึ่งก็คือ ขนครับขนที่หัวเข่าครับผม นะคุมเลยครับผม คุมเข่าเยอะมาก นะครับอ่าซึ่งตามตำราผมนี่ผมจะชอบ นะครับนกที่อ่าขนนี่ คุมเข่าลึกๆนะครับอ่า คุมเข่าแบบลงมาต่ำๆนะนะครับ แล้วนกก็ ยืนดีครับพี่น้องครับยืนต่ำนะเป็นนกขายาวแต่ว่ายืนต่ำนะก็ใช้ได้ นะครับอ่าบางตัวขายาวยืนสูงก็จะดิ้นนะครับจะเปรียว นะครับแต่นี่ขายาวอยู่แต่ว่ายืนต่ำ นะครับ และก็ที่สำคัญอีกประเด็นหนึ่งก็คือคามครับพี่น้องคามตัวนี้ก็คือ อ่า ชนกันเลยพี่น้องครับอ่าคามชนกัน นะครับชิดชนกันเลยนกตัวนี้ นะครับ อ่าคามใช่ไหมครับคามที่ตูดเนี่ย นะครับอ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับผมจะให้ดู นะครับเนี่ย นะครับคามชนกันแบบ แบบชิดเลยนะครับ อ่า ชนกันชิดนะครับนี่เห็นไหมครับ ต้องขออภัยนะครับนกอาจจะจะดิ้นหน่อยนะครับเนี่ยครับคามชนกัน ชิดเลย นะครับ อ่า ก็เลย เข้าตานะครับแล้วก็ ขนที่ใต้อ่าตรงคามนะครับผมขนสองฝั่ง นะครับขนสองฝั่งของนกนะครับก็คือ ตรงท้องนกนะครับมันจะอยู่ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานี่ ซึ่งมันจะมาชนกันยาวชนกัน นะครับเนี่ยถ้าท่านดูนะครับตรงตรงท้องตรงตรงตูดลงไปเนี่ยนะครับ อ่า ซึ่งนกแบบเนี้ยนะครับควร อ่าเอามาเลี้ยงไว้เลยนะครับเพราะว่าหนึ่งเป็นนกที่ ถือว่าน่าได้เลี้ยงได้เป็นต่อแน่นอนนะครับนกเนี่ย หาขนยาวๆนะครับข้างล่างเนี่ยตรงตรงตูดเนี่ยนะครับเห็นไหมครับมันจะชนกันทั้งสองฝั่ง นะครับซึ่งนกตัวนี้ก็คือเข้าองค์ประกอบ หลายด้านนะครับหลายด้านมากนะครับที่ ผม ชอบ นะครับผมก็เลยต้องต้องซื้อมาแต่รับรองเลยว่านกตัวนี้ได้เล่นแน่นอนพี่น้องครับ ได้เล่นแน่นอน นะครับเป็นต่อแน่นอน นะครับ แต่ คารมนั้นผมว่ามีนะครับนกตัวนี้มีคารม ชัวร์ๆเลย นะครับที่สำคัญคือเป็นนกที่ผมชอบอยู่แล้วคือนกเสียงกลาง นะครับเสียงกลางหนึ่งกุกนะครับเสียงกลางหนึ่งกุก นะครับก็เลย เข้าหลายๆด้านนี่นะครับอ่าตรง อ่าตรง คล้ายๆตรงตูดนี่เห็นไหมครับขนมันจะมาชนกันวิ่งจากฝั่งซ้ายมาฝั่งขวา ขวาเนี่ยนะครับตรงใต้ท้องเนี่ยนะครับ ตรงเนี้ย นะครับมันจะวิ่งมาชนกันตรงเนี้ย ให้ ชนให้แบบว่า อ่าชนกันแบบว่าให้ชิดเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับชิดทั้งหมดเลยตั้งแต่ท้องมาเนี่ยนะครับมันจะชิดกัน นะครับอ่าขนตรง อ่าฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับมันจะวิ่งมาชนกัน นะครับบางตัวเหมือน เหมือนอ่านี่นี่นะครับตรงนี้เห็นมันยาวเกินเห็นไหมครับมันมันมัน อ่าชนกับคอนเลยเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยนะครับเนี่ย ตรงนี้ให้มันเยอะๆนะครับยิ่งเยอะเท่าไหร่ยิ่งดี นะครับ นะและที่สำคัญคือ ขนขนคุมขานี่แหละนะครับพี่น้องดีดีมาก นะครับจับนกให้ให้เลือก ให้เลือกขนขาที่คุมคุมหัวเข่าเยอะๆนะครับจะดีมากนะครับ สำหรับนกตัวนี้ก็ เดี๋ยวต้องลองเลี้ยงดูอีกนะครับแต่ผมคิดว่าเปอร์เซ็นต์นั้น เป็นต่อนั้นแน่นอนนะครับได้เลี้ยงแน่นอนนกตัวนี้ นะครับ ก็เลย เข้านะครับเข้าตานะครับก็เลยขอแบ่งมานะแบ่งมาพอตื่นเช้ามาขันเลยนะครับ นะนกมันก็ถือว่ามันหกเดือนแล้วอะนะครับนกหกเดือนเพียงแต่ว่ารอให้มัน เปลี่ยนที่ นะครับสักหน่อยก็คงจะจะดีขึ้นนะครับเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางนะครับทีนี้นะครับมาดูเรื่องของ คอนนะครับคอนในกรงนะครับซึ่ง อ่าก็อยากจะแนะนำมือใหม่เซียนใหม่นะครับซึ่งคอนในกรงนี้เล็กมาก นะครับนะครับทำให้นกนั้นยืนยืนได้ไม่เต็มที่ครับพี่น้องครับ อ่าเห็นไหมครับมันจะยืนแบบ เวลากำแล้วมันจะแบบขามันก็จะแบบ นะครับกำไม่เต็มที่เห็นไหมครับมันจะมีหลวมอยู่ครับ อ่าฉะนั้นแล้ว คอนในกรงนี้พยายาม ให้นะครับเท้านกนั้นเกาะได้พอดี ใหญ่มากก็ไม่ดีนะครับเล็กไปแบบนี้ก็ไม่ดี นะครับกะว่าให้นกนั้น กำเข้านะครับเกือบจะหุ้มคอนนั่นเอง นะครับอันนั้นจะดีมากนะครับเห็นไหมครับเวลานกเดินเนี่ยไหมครับมันจะไม่มีแบบว่า ความการทรงตัวของนกอะครับจะไม่ดี นะครับเนาะจะทำให้นกนั้นยืนยืนลำบาก ยืนยาก นะครับสำหรับ คอนในกรงนะครับอันนี้ก็ต้องเปลี่ยนใหม่ นะครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือคอนแบบนี้ครับไม่แนะนำ นะครับคอนที่แบบสูงเกินอย่างเงี้ยนะครับไม่แนะนำ นะครับมันเกือบชน กับหลังคากรงเลยนะครับซึ่ง ซึ่งไม่แนะนำ นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่านกบางทีมันจะกลายเป็นนกที่แหงนก็ได้ นะครับนะเป็นนกแหงนเป็นนก อ่าพูดง่ายว่าเสียองค์ะนะครับในการ อ่ามองออกไปข้างนอกเงี้ยครับเพราะว่านกบางทีมันติดนิสัยแบบคือนกมันจะอยู่ที่สูงอยู่แล้วนะครับพอมันบินขึ้นที่สูงแล้วทีเนี้ย ไอ้ผ้าคลุมกรงเนี่ยมันลงมาต่ำนะครับมันจะทำให้นกนั้นได้แบบ แหงนมองนะครับแหงนมองข้างบน นะครับจนกลายเป็นนกที่จะเสียองค์ะไปนะครับก็คือนกที่ อ่าคอเอียงอย่างเงี้ยนะครับพี่น้อง นะตัวนี้ก็จะเริ่มมีอาการ นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องเปลี่ยน นะครับเปลี่ยนเปลี่ยนกรงให้ใหม่เลย นะครับก็ ให้มันอยู่แบบ คอนต่ำไว้ที่สุดนะครับเพราะว่าเนี่ย คือพอคอนต่ำปุ๊บเนี่ยนะครับนกมันก็จะยืนอยู่ประมาณนี้แล้วมันก็จะจะเห็นนะครับโดย รอบข้างอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเนี่ยมันขึ้นไปสูงขึ้นไปปุ๊บนกมันจะไป ตัวมันจะไปบังกับผ้าคลุมนะครับทำให้มองนกมองนั้นได้ก้มมองเอียงมองนะครับก็จะทำให้นกนั้น อาจจะเป็นนกที่ เสียรูปไปนะครับคอเอียงคออะไรไปนะครับเนี่ยอย่างเช่นตัวนี้ก็ คิดว่าน่าจะมีอาการนะพี่น้อง เดี๋ยวจะลองแก้ดูครับพี่น้องจะลองเปลี่ยนใส่กรง แบบธรรมดาดูนะครับเพราะว่าก็มาอยู่ ได้ประมาณวันนี้วันที่สองแล้ว นะครับซึ่งผมก็ไม่ฟิกอยู่แล้วว่านกแค่ ห้าหก เดือนนะครับเปลี่ยนสามารถเปลี่ยนกรงได้เลย นะครับถ้าเป็นนกฝึกก็ต้องรอให้มัน รอให้มันขันมัน มันคึกนะพี่น้องนะเปลี่ยนที่รู้จักที่แล้วค่อย ค่อยย้ายอย่างเงี้ยนะครับก็เลยต้อง อ่าพิถีพิถันนะครับถ้าเป็นนกฝึกแต่นี้นกใหม่หกเดือนนี้ เปลี่ยนได้เลยครับนกใหม่นะครับก็มาดูอาหารนิดนึงครับสำหรับ นกตัวนี้นะครับอาหารก็ถือว่า ยังไม่ครบเท่าไหร่นะครับตามสูตรผมนะครับตามสูตรผมนะครับเพราะว่ามีน้ำมี อันนี้จะเป็นหินหรือเปล่าครับเนี่ยหินหรือดิน โอ้นี่เป็นหินนะครับหินกับข้าวนะครับอ่าอันนี้ก็ถือว่า เหมือนอยู่ป่านั่นแหละพี่น้องครับเนาะ อ่าสังเกตเลยเวลานกที่อยู่ป่าเนี่ยถ้ามันมีอาหารครบเนี่ยมันจะคึกครับนกนะครับถ้าเกิดอาหารมันไม่ครบเนี่ยมันก็จะมันก็จะไม่ค่อยคึกนกป่าเหมือนกัน นะครับเนาะอาหารนกมันจะต้องสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวผมจะลองเอามา มาฟอร์มดูพี่น้องครับว่ามันจะเป็นยังไงแต่ผมว่านกตัวนี้ไม่นานนะครับน่าจะ ขันแบบเต็มที่นะครับขันแบบให้เราได้ยินแบบเต็มที่ นะครับผมเชื่อมั่นนะครับในนกตัวนี้นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ขออนุญาตนะครับย้ายกรงก่อนนะครับว่าอ่าก่อนมันจะ อ่าเสียรูปทรงนะครับคอเอียงไปกว่านี้นะครับครับก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ กรงนะครับอาจจะเป็นกรงเก่าแล้วพี่น้องครับ อ่าโอ้นะครับเห็นเม็ดมิลเลตก็ จิกกินเลยพี่น้องครับมานกก็คงจะ พูดง่ายว่าขาดนะครับขาดอ่าเม็ดมิลเลตนะครับเพราะว่าเขา อ่าคุณพ่อสายันน่าจะให้กินบ้างไม่ได้กินบ้างอย่างเงี้ยนะครับนกมันมันเคยกินมาแล้ว นะครับเนาะอันนี้ก็ อ่าเปลี่ยนกรงลองดูครับผมเนาะอาการยังไม่แย่นะครับคอยังไม่เอียงสักเท่าไหร่ นะครับเดี๋ยวก็คงจะหายนะครับเนี่ยเห็นไหมครับกินเม็ดมิลเลตนะครับ เดี๋ยวก็ต้องฟอร์มไปเรื่อยๆครับผมพี่น้องครับมีดินมีหินมีข้าวมีเม็ดมิลเลตแล้วทีนี้ คิดว่าน่าจะขึ้นนะครับนกน่าจะขึ้นน่าจะขัน นะให้ได้ยินแน่นอนนะเพราะว่ามาอยู่บ้านมันก็ขันแล้วนะครับขันทุกวันเมื่อกี้ก็ขันครับ <laughs> แต่ ถ่ายไม่ทันเฉยๆพอถ่ายมันก็ไม่ขันละ นะก็เป็นธรรมดานะครับนก ก็ถือว่าผอมนะครับนกผอมนะครับนก เนาะ อ่าเนี่ยเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวจะลองขุนให้เขาขึ้นลองดู นะครับก็น่าจะดีขึ้นนะครับสำหรับ นกตัวนี้นะผมมั่นใจนะครับมั่นใจว่าจะได้เล่นแน่นอนสำหรับนกตัวนี้นะครับสำหรับเนี่ยครับคอนในกรงเนี่ยนะครับเห็นไหมครับ อ่าอย่างเงี้ยเขาจะยืนเต็มกว่านะครับเนี่ย เขาจะกำเต็มข้อมากกว่า อ๋อ สำหรับอ่า คอนในกรงนะครับเนี่ย โอ้กินใหญ่เลยพี่น้อง นะครับอาหารคิดว่าน่าจะครบแล้วละทีนี้ ทั้งดินทั้งหินทั้งเม็ดมิลเลตน่าจะ เล่นให้เราสำหรับกรงที่นะผมถ่ายไปเมื่อกี้นี่นะครับคือ คอนมันสูงใช่ไหมครับถ้าคอนสูงนี่ก็ แบบนี้นะครับคือเราก็สามารถใส่ได้แหละพี่น้องครับแต่ว่าไม่ ต้องเอาผ้าคลุมออกนะครับเปิดผ้าคลุมเลยนะครับอันนี้สูงไม่เป็นไร นะครับชนหลังคาก็ไม่เป็นไรครับแต่ว่าอย่าให้มันมีผ้าคลุมเฉยๆนะครับถ้าจะมีผ้าคลุมก็จะต้อง คอนนั้นจะต้องต่ำกว่าผ้าคลุม นะครับนกมันจะได้ไม่ เสียองค์ะนะครับไม่ คอแหงนนะครับ เอียงข้างอย่างเงี้ยนะครับก็ ฝากมือใหม่เซียนใหม่นะครับสำหรับที่เอาคอนไว้สูงนะครับสูงกว่าผ้าคลุมนะครับ เนาะ ก็ต้องปรับเปลี่ยนนะครับเนาะอันนี้ก็จะเอาไปคืนแกครับพี่น้องครับนะ สำหรับนี้ก็เดี๋ยวลองดูครับรอดู ผลงานนะครับว่า อาจะเป็นยังไงสำหรับนกตัวนี้นะครับ ยังไม่มีชื่อเดี๋ยวจะตั้งชื่อให้ <laughs> นะครับอ่ะก็ประมาณนี้ครับก็เช่นเคยครับผมนะฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องในเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมไปก่อนครับ สวัสดีครับ